สวัสดีค่ะ อันนี้ขออภัยนะคะสำหรับในการที่เราอ่านไพ่ เกือบจะประมาณ 5-6 นาทีได้ แล้วเราไม่รู้ว่า เราลืมกด record นะคะ อันนี้ไม่ได้เซตหน้าไพ่เนาะ เดี๋ยวขออ่านไปเลยละกันนะ เสียเวลาประมาณราวๆ 5 นาที <laughs> เซ็งเลย โอเค ไพ่ตอนนี้นะคะ เราอ่านไพ่เป็น random นะ อันนี้อัดครั้งที่ 2 และอ่านไพ่เป็น random อาจจะตรงกับทุกคนแล้วไม่ตรงเลยนะคะ และไพ่ที่เราเปิดได้ Separation Give Your Relationship a Chance นะคะ New Love แล้วก็ Express Your Love ซึ่งเราอ่านมาแต่ละใบเมื่อกี้นานพอสมควร ถามว่าจำได้ไหมจำได้นะคะ อ่ะ โอเค ไพ่ random ครั้งนี้นะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาเจออาจจะไม่ตรงเลยหรือว่า ตรงบ้างนะคะ 50-50% นะคะ อาจจะ ได้หรือว่าไม่ได้ หรือว่าพลังงานเป็นยังไง ซึ่งวันนี้ หัวข้อคือว่าเขานะคะมีความรักจิตใจของเขานะคะ มีต่อเรามันเป็นในรูปแบบไหนอย่างไรที่มีต่อเราในเรื่องของความรักนะ โอเค ถ้าตามสถานการณ์ตอนนี้นะคะ เปิดมาใบแรกก็คือ separation การอยู่แดนไกล การแยกออกจากกันนะคะ แล้วความสัมพันธ์คุณและเขานะ เป็นความสัมพันธ์ที่ รู้จักในเชิงที่แบบว่าจีบพอกันนี่แหละ ก็คือไม่ได้เคยเป็นอะไรกันมาก่อน คลิปนี้สำหรับผู้ที่เป็นคลิปที่คบหาดูใจกัน ไม่เคยแต่งงาน ไม่เคยเป็นแฟนกันมาก่อนนะคะ แต่ต่อให้เป็นก็ยังไม่ได้ complete แบบว่าเป็นครอบครัว นะคะ อยู่แดนไกล แล้วความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นออกในเชิงที่ เขาขี้เกียจพูด อารมณ์แบบว่า ก็มันอยู่ไกลอ่ะ ไม่รู้จะสื่อสารอะไร ถ้าหากสมมติว่าฉันไม่ได้คุยเนี่ยก็หมายความว่าก็ไม่จะพูดอะไรอะไรประมาณนี้นะคะ ทั้งคุณและเขาก็เป็นไปได้เนาะ ก็คืออาจจะ vice versa นะคะ แล้วก็ คุณและเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะวนลูปเป็นความสัมพันธ์ off off on on รู้ดีด้วย เขาก็รู้ คุณก็รู้ว่าความสัมพันธ์นี้มัน deep ก็จริงนะ แต่ว่ามันไม่ได้พัฒนาสักที แต่ก็ไม่ได้ถอย บางคนถอยแต่ก็ move on ไม่ได้ พัฒนาไม่ได้ อะไรประมาณนี้มันคลาคาซังก้ำกึ่งนะคะ จนบางทีรู้สึกว่าอยากจะถอดใจกันแล้ว เนาะ ความสัมพันธ์คุณและเขายังไม่มีชื่อเรียก นะ เพราะว่าเขาเองไม่ได้ให้สถานะ แต่ว่าการแสดงการกระทำของเขาเนี่ย มันมีความชัดอยู่ข้างในก็คือว่า เวลาคุณและเขาเนี่ยได้คุยกันน่ะ ตอนที่ได้คุยกันมันมีความสุขมาก มันได้แสดงความรู้สึก มันได้แสดง บางสิ่งบางอย่าง ถ้าหากอยู่แดนไกลมีการคุยผ่านโลกออนไลน์เนาะ ก็อย่างที่ว่าก็อาจจะ แสดงความรักในเชิงที่ ชัดเจนว่านี่คือคนคบคนคุยที่ฉันกำลังคบหาดูใจนะ เนาะแต่พอไม่ได้คุยกันอะมันเหมือนมันมีความเงียบเหมือนป่าช้าเกิดขึ้น นะคะ นี่แหละคือ อุปสรรคก็คือระยะทางนะคะ อันนี้คือตามที่เห็น อันนี้เราสโคปลงมาให้ชัดเจนแล้วก็กระชับมากขึ้นตั้งแต่เปิดไพ่4ใบแรกนะคะ แล้วมีโอกาสที่จะได้คุยกันปกตินี่แหละค่ะ อาจจะไม่ได้คุยกันบ่อย หรือว่าคุยกันมาก หรือว่าดีฟกันเท่าไหร่เนาะแต่มันจะมีการขอโทษในรูปแบบสไตล์ของเขาอะที่เขาเคยเป็น เขาเคยเข้ามาแบบไหนก็จะเป็นแบบนั้น เขาเข้าออกเข้าเข้าออกในชีวิตคุณ หรือคุณเองก็เป็นแบบนั้นเช่นกัน บางทีอะเรา ไม่สามารถที่จะไปโทษหรือว่าให้ใครได้ ว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้นแบบนี้ แต่อาจจะเป็นที่ตัวเราด้วยที่มันทำให้เขาหรือว่ากระตุ้นต้องเป็นแบบนั้นก็เป็นไปได้ หรือสถานการณ์มันไม่เอื้ออำนวย อีกอย่างหนึ่งก็อย่างว่าถ้าอยู่แดนไกล นะคะ มันก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งที่แบบเวลาอยู่แดนไกลมันก็แบบขี้เกียจคุยอะเนาะใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดเพิ่มอีกหนึ่งใบ Pay attention to red flag ความสัมพันธ์คุณและเขาเนี่ยอย่างที่ว่าไม่มีชื่อเรียก เราก็รู้สึกได้ว่าบางทีเราก็แอบคิดไปเองว่า เฮ้ย เรามโนไหมกับคนนี้อย่างนั้นอย่างนี้เนาะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขา เขามีพลังงานที่รู้สึกว่า มันต้องลุ้นอยู่ตลอดเวลา ต้อง find หรือว่า explore คุณแบบตลอดเวลาเลยในความเป็นคุณ และคุณเองก็รู้สึกแบบนั้นกับเขาเช่นกัน เพราะว่าคุณและเขาไม่ได้รู้จักกันดีพอ เวลามีอะไรเนี่ยก็เหมือนแบบเป็นทรายสัญญาณอย่างบางทีอะเรดาร์พัง อย่างเช่น เรารู้สึกว่า เขาจะไม่ทักมา แต่เขาก็ทักมาเฉย บางครั้งก็ มีเรดาร์ บางครั้งก็แบบเหมือนเราคิดอีกแบบหนึ่งจริงๆเขาทำอีกแบบหนึ่ง มันจะเป็นออกแนวที่ กลับตาลปัตรในบางมุม เพราะว่ามันมีความเซอร์ไพรส์ มันมีความที่เราต้องมาลุ้นนะคะ ว่าจะเจออะไร อะไรประมาณนี้ ซึ่ง pay attention to red flags นะคะ the sign are cautioning นะคะ you เนาะ ก็ต้องมารอลุ้นไปเรื่อยๆ พร้อมกันกับหน้าไพ่ในวันนี้ เดี๋ยวขอเปิด pay attention to red flag ได้ไหมว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกหนึ่งใบนะคะ Honeymoon แสดงว่า เขาอยาก วางแพลนนะคะ ในการที่มา พบเจอกัน นะ พลังงานของเขาที่มีให้ก็คือเป็นพลังงานของคนที่มันมีความรู้สึกดีอยู่ข้างใน รู้สึกชอบ รู้สึกรัก รู้สึกเอ็นดู รู้สึกอยากจะอยู่ใกล้ๆ อยากสัมผัสตัวเป็นๆ อยากจะเห็นแบบมุมมองชีวิตจริงๆของเรานะคะ ถ้าอยู่ไกลอย่างที่ว่าตั้งแต่ใบแรกเนาะ อันนี้ไม่ได้เซตนะคะ บอกไว้ก่อนด้วยความที่สัตย์จริงเนาะ เพราะว่ามันก็เคยมีคอมเมนต์ที่แบบว่า เฮ้ย ทำไมไพ่ออกมาดีจังเซตหรือเปล่า No ค่ะ แต่ช่องนี้บอกไว้เลยว่า พลังงานมันคละมาก มันไม่มีอะไรที่ตายตัวนะคะ ไม่ได้เซตไม่ได้อะไร ไม่ได้พยายามที่จะอ่านออกมาให้มันตายตัวด้วยนะคะ สังเกตได้เลย แต่ละคลิปเนี่ยจะมีข้อแตกต่างกันออกไป นอกจากจะแบบว่าเฮ้ยมันจับได้ในบางช่วงนะคะ เพราะมันเป็นแรนดอม อะไรเกิดขึ้นได้ และ บอกไว้เลยว่าถ้าดูบ่อยๆซ้ำๆน่ะ ดูแบบหลายๆช่องอ่ะ บอกไว้เลย มันไม่ได้เสียอะไรหรอก แต่ถ้าไปดูส่วนตัวแล้วไปดูหลายๆคนน่ะ จะทำให้คุณเนี่ยไขว้เขวได้ ไม่นิ่ง และคำตอบที่ได้จากแม่หมอกับคนที่เปิดไพ่ก็จะแตกต่างกันออกไป อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ ที่อาจจะบอกว่าเอ้ยค้นหาทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้ หรือว่าจับต้องไม่ได้ แต่ความรู้สึกคุณจะรู้สึกได้ว่าไม่แม่นสักคน เพราะว่าเราอาจจะไปดูเยอะเกินไป แต่ถ้าดูแบบนี้นะคะ ไม่ส่งผลอะไรใดๆทั้งสิ้นเนาะ ฟังไว้เป็นไกด์ไลน์ถ้ามีสติมากพอนะคะ โอเค เข้าเรื่องเลยนะคะ ก็คือตอนนี้เขามีความรู้สึกนะว่า อยากไปมาหาสู่นั่นเอง ก็คืออยากทำอะไรให้มันเคลียร์ เพราะเขารู้ดีนะว่าเขาไม่สามารถให้สถานะคุณได้ ณ เวลานี้ยังไม่มีให้ ไม่รู้จะให้ในแบบไหน เพราะมันอยู่ไกล บางคนอาจจะไม่เคยเจอกัน มันก็เลยไม่รู้ต้องให้ยังไง ใช่ไหมคะ มันเป็นคนใหม่ๆด้วยไง ประเด็นก็คือยังไม่เคยเจอกัน ไม่เคย สัมผัสหรือว่ามีอะไร ยังไม่มี มันเป็นแค่ แพลนที่ เขามี บางทีนะ ไม่ใช่บางทีอะ คือบางคนน่ะ อาจจะมองว่าความสัมพันธ์นี้เป็นไปไม่ได้ แต่ในมุมเขาอะเขามีแผน มีแผน มี plan นะคะ ที่เขาเนี่ยกำลังคิดที่อยากจะออกเดท หรือว่าไปมาหาสู่เรานั่นเอง เพียงแต่ว่ามันมีอุปสรรคคือระยะทาง และถ้าเอาความเป็นจริงคือสถานการณ์โลกนะ แล้วก็อีกมุมนึงเนี่ย อีกมุมนึงหรือว่าหลายๆมุมในชีวิตเขาเราไม่รู้เนาะว่าติดขัดเรื่องอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ แต่เขายังไม่ให้สถานะคุณได้นี่แหละ ข้อที่มันแบบเห็นได้ชัด นะ อ่ะ มาดูเพิ่ม children บางคนบางคู่นะคะ อาจจะมีบุตรมีลูกนะ หรือว่านิสัยใครคนใดคนหนึ่งยังไม่โตมากพอที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มัน ไปข้างหน้าได้อีกนะ ประมาณนั้นเลย นะคะ อารมณ์แบบนั้นไม่มี inner child ก็มีเด็กที่เป็นอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งก็เป็นไปได้เนาะเดี๋ยวเราขอดูเพิ่มอีกเดี๋ยวเราก็จะได้คำตอบอีกเพิ่มเติม เนี่ย เขายังมองว่าเขายังอยากเรียนรู้กันไปเรื่อยนะ ถ้าสมมุติว่าอยู่ไกลกันยังไม่เคยเจอกันทำอะไรเนี่ย เขาจะขอดูแบบนี้ไปก่อน ไม่มีสถานะให้ ไปเรื่อยๆแบบเต่า เรียนรู้ในตัวเรา เขาก็อยากให้คุณเรียนรู้ในตัวเขาเช่นกัน คุณและเขามีความต่างกันนะ คุณต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกัน จนมันเกิดความผูกพันน่ะ มันถึงจะได้รู้ว่าคนนี้ใช่หรือไม่ใช่ แต่ถ้ามันไม่เกิดความผูกพันแสดงว่ามันไม่ใช่ อันนี้คือในสถานการณ์ที่มันควรจะเป็นตามหน้าไพ่หรือว่ามันเป็นนะคะ ก็คือถ้าคุณรู้สึกดีฟกับเขา และเขารู้สึกดีฟกับคุณ นะคะ มีโอกาสว่าเป็นคนที่ใช่สูงมาก แค่มีความต่างนั่นเองนะคะ มันต้องเรียนรู้กันเนาะ เป็นบททดสอบคุณและเขาอะ ไม่ว่าคุณจะ มองว่าเขาเป็นสแกมเมอร์หรือว่านักหลอกลวงหรือว่าไว้ใจไม่ได้ แต่เขาบอกว่าความสัมพันธ์นี้ค่อนข้าง ไม่ใช่ค่อนข้างหรอก มันเป็นคำว่า trust นะ มันชัดเจนกับตามหน้าไพ่ก็คือไว้ใจได้ นะคะ ไว้ใจได้ แต่คุณจะไว้ใจไหมอีกเรื่องนึง อันนี้คือความคิดของคุณ เราไม่สามารถไปบอกได้ว่า จริงๆไว้ใจได้นะ โอเค เราอาจจะพูดได้ แต่เราไม่สามารถไป สั่งหรือว่าไปบอกว่าคุณที่มารับฟังนะคะ คุณต้องไว้ใจเขา คืออันนี้อีกเรื่องนึง ถ้าพูดก็คือพูดได้นะคะ เพราะสถานการณ์อ่ะ มันยังแบบ ยังคลุมเครือ ยังอยู่ที่เดิม ยังไม่ได้ไปไหน แล้วก็ไม่ได้หาย ไม่ได้อะไรประมาณนี้เนาะ มันก็เลยดูเหมือนว่า โอเค มันยังไปต่อได้ แต่สุดท้ายก็มองมาอีกว่า หรือว่าฉันมโนว่า เนี่ย คุณก็จะคิดประมาณนี้นะคะ <sighs> แล้วเขาบอกว่าถ้าหากคุณศรัทธาเชื่อมั่นหรือโฟกัสในสิ่งที่ เขาเรียกว่าเป็นความศรัทธาในรักทั้งคู่ นะ อันนี้มันคือความเชื่ออย่างหนึ่ง ความเชื่อเป็นสิ่งที่น่ากลัว ถ้าเชื่อในสิ่งที่ดี สิ่งที่เป็น positive positive แบบ plus นะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่สามารถรับรู้ได้ว่า เฮ้ย มีโอกาสอะ คุณก็ไว้ใจได้นะคะ แต่ถ้าคุณไขว้เขว นะ อาจจะเป็นเพราะตัวเขา หรือว่าตัวเรา หรือจิตใจเรา ก็อยู่ที่การตัดสินใจของเราว่า เราจะไว้ใจหรือว่าไม่ไว้ใจเรื่องของคุณอีกทีหนึ่งนะคะ ไม่สามารถพุชใครได้ทั้งหมดเนาะ คุณและเขาเนี่ย นอกจากที่ไม่คุยกัน แล้วหวังว่าจะสื่อกันแบบ จิตวิญญาณ หรือว่าสื่อสารกันทางแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ทางจิตใช่ไหม ใช้ใจใช้จิต คืออารมณ์แบบว่า จะว่ายังไงอะ เหมือนจะพยายามให้มันเป็นแบบนั้น อันนี้เรายังไม่เห็นว่าทำได้หรือเปล่า ว่าคุณรู้สึกแบบนั้นหรือเปล่า แต่ว่า ความสัมพันธ์เนี้ยเขารู้นะว่าต่อให้ไม่คบคุย เอ้ย ไม่ใช่ ขออภัยค่ะ ต่อให้ไม่ได้คุยกันนานแค่ไหนก็ตาม เขารับรู้ถึงพลังงานความรู้สึกของคุณว่า คุณต้องรู้สึกแบบนี้ เขาก็รู้สึกแบบนี้นะ แต่ไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่มันจะพูดอะไร เขาอยากให้คุณเหมือนละฐานไว้เข้าใจว่า ความสัมพันธ์มันเป็นประมาณนี้นะ รูปแบบนี้นะ อาจจะไม่มีชื่อเรียกนะ ตอนนี้นะ อดทนนะ อะไรประมาณนี้นะคะ อยากให้เข้าใจนะคะ แล้วเชื่อว่าคุณน่าจะเข้าใจเขามากๆด้วย นะไม่ว่าในใจคุณอาจจะคิดอะไรก็ตาม แต่สุดท้ายเวลาที่เขากลับมาวนมาแล้วคุยกับคุณน่ะ มันเป็นพลังงานของคนที่เขารับรู้ได้ว่าคนนี้ อารมณ์เหมือนยันแก่เฒ่าได้ ไว้ใจได้ ปลอดภัย คือ เป็นอะไรที่จริงใจด้วยนะคะ ในมุมมองของเขา คือเขาสามารถจับพลังงานคุณได้มากกว่าที่คุณจะเข้าใจแล้วก็จับพลังงานเขา แต่ถามว่าคุณเข้าใจไหมเข้าใจ แต่ไม่ทั้งหมด แต่ตัวเขาเข้าใจคุณ เพียงแต่ว่าเขาแค่ไม่ได้ติดต่อสื่อสารไม่ได้แบบต้องมาคุยตลอดเวลานะ อะไรประมาณนี้นะคะ และเขาเป็นคนที่ค่อนข้าง มีความอบอุ่นในตัวด้วยนะ Make the effort นะคะ God love is worth taking the step you got to take โอเค เขารู้นะว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันคุ้มค่าที่เขาจะทำบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าถ้าได้นัดเจอกันเนี่ย แน่นอนมีโอกาสที่จะขยับขยายความสัมพันธ์ ซึ่งตอนนี้เขามี plan อยู่แล้วเนาะ ถ้าเอาตามหน้าไพ่ก็คือไม่ต้องห่วง ไม่ต้องคิดเยอะเรื่องเขาก็คือเขามี plan อยู่แล้ว เดี๋ยวเขาจะทำเองอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องไป force เขาหรือว่าบังคับเนาะ หรือว่าไปส่งสายสัญญาณว่าฉันรอเธอนะ หรือว่าเธอต้องมานะอะไรประมาณนี้ไม่ต้องนะคะ เขาเองรับรู้ได้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวขออีก5ใบนะคะ คุณภาวนาขอพร คุณรับรู้คุณรู้สึกว่าเขาเป็น soulmate เขาเองก็เช่นกัน นะ มันเป็นพลังงานที่ดีที่มีให้กัน อย่างว่าไพ่มันอ่านความรู้สึกนึกคิด นะคะ ต้องเข้าใจนะ ไม่ใช่คิดแบบไทยๆนะคะ ไพ่มันอ่านพลังงานความรู้สึกนึกคิด ถ้าหากคุณมาฟังแล้วมีพลังงานที่โอเค ถึงมันจะเป็น YouTube เป็นอะไร แต่มันเป็นพลังคลื่นไงคะ อ่ะ คุณจะรับรู้ว่าตัวเองมองว่าคุณและเขาเป็นคู่กัน เนาะ ก็ตามนั้นน่ะ คิดยังไงก็ไพ่ก็ไปตามนั้นน่ะ คุณและเขามองว่าเป็นคู่กันนะคะ ซึ่งไพ่ก็ออกมาแบบนี้แหละ แล้วคุณก็ เพลย์ภาวนาขอพรอธิษฐานนะคะ เกี่ยวกับเขาอะไรประมาณนี้เนาะ ให้ได้เจอกันนะ ให้รู้สึกว่าให้เขากลับมา เนาะ ให้เขามา plan อีกครั้งหนึ่งหรือว่าให้เขาพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากได้ยินอะไรประมาณนี้ ซึ่งบอกไว้เลยว่าก็แอบจะยากหน่อย แล้วคุณก็ไม่สามารถเดาทิศทางเขาได้ว่าเขาจะพูดเมื่อไหร่ เขาจะ take action เมื่อไหร่ยังไง แต่เขามี plan นะคะ ซึ่งเขาจะทำเองอะไรประมาณนี้เนาะ ว่าแล้ว เราคิดในใจตอนที่ได้ pay attention ตอนที่ได้แบบว่า ไพ่ children มันต้องมีอุปสรรคอย่างใดอย่างหนึ่งในเรื่องของหน้าที่การงานเพิ่มเติมด้วย ก็คือมันอาจจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังปัจจัยอีกหนึ่งปัจจัยที่เขาเนี่ยเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งนะคะ การที่เขาจะมาอะไรกับคุณเนี่ย การงานการเงินเขาต้องมั่นคง นี่คือความกลัวอย่างหนึ่งที่เขามี นะคะเขาไม่กล้าที่จะเปย์เอาง่ายๆ ถามว่าเป็นสายเปย์ไหมมันไม่เชิงอะ แต่เป็นออกแนวฉลาดใช้เงิน นะคะ เพราะว่าเขามีภาระหน้าที่ต้องดูแล แล้วเขาก็อย่างว่าแหละ ถ้าสมมติว่าการงานการเงินไม่ดีอะเขาจะดูแลใครได้ นะคะ นี่ก็คือปัจจัยหรือว่าอุปสรรคหนึ่งที่บ่งบอกถึงตัวเขาณเวลานี้นะคะ โอเค เขาชอบมากเลยนะที่เวลา เห็นคุณเนี่ยสดใสร่าเริงอยู่ตลอดเวลา เขาจะไม่ชอบถ้าหากคุณมีความดราม่าเกิดขึ้น คนนี้นะคะ เขาไม่ชอบความวุ่นวาย ไม่ชอบดราม่า ไม่ชอบพูดเยอะ อะไรประมาณนี้ และเขาจะชอบมากถ้าหากคุณ สดใสตลอดเวลา นะ แบบผู้คนอื่นรับรู้ได้ว่าคุณเป็นคนประมาณนี้ แต่ถ้าหากสมมติว่าคุณมีอะไรในใจเนี่ย อันนี้ต้องเป็นอีกกรณีหนึ่ง ซึ่งไม่เห็นนะ ต้องไปคุยกันเองอีกทีนะคะ แต่ถ้าเขาเห็นอะไรในความเป็นคุณเนี่ย เขารู้สึกว่าคุณมีความจริงใจ คุณมีความที่แบบ เป็นตัวเองอะแล้วทำให้เขารู้สึก ปลอดภัยทำให้เขารู้สึกมีความสุขเห็นแล้วยิ้มตามอะไรประมาณนี้นะคะ ที่เขาเนี่ย ชื่นชอบและตกหลุมรักเนี่ย ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเช่นกันที่คุณแสดงความชายนิ่ง ความสนุกเฮฮาปาร์ตี้อะไรให้เขาเห็นตั้งแต่แรก พอผ่านมาสักระยะหนึ่งคุณอาจจะมีความดราม่าสักนิดเล็กน้อย ที่เขาจับพลังงานได้ เดี๋ยวเขาก็จะมีการวนเวียนกลับมาในชีวิตเหมือนเดิมค่ะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปนะคะ ซึ่งถึงแม้จะไม่มีสถานะก็ตามนะ ความสัมพันธ์นี้หน่วงเนาะ <laughs> เหนื่อยอะแค่อ่านก็เหนื่อยแล้วอะ ความสัมพันธ์นี้จะปลอดภัยนะคะ บอกไว้เลยนะ ถ้าตามหน้าไพ่คือเป็นความสัมพันธ์ที่ปลอดภัยที่ คือเขาสามารถมอบหัวใจให้กับคุณน่ะ นะคะ Open your heart นะ to give and receive the highest energy of all นะคะ เนี่ย อารมณ์เหมือนแบบ เขาก็รู้นะว่า ความสัมพันธ์นี้มันดี มันปลอดภัย เขามีให้ แต่แค่ ยังไม่สามารถทำอะไรได้นะคะ ที่เขามีให้นะอ่ะ มาดูว่าไพ่ความรักอยากบอกอะไรนะคะ ไพ่ความรักอยากบอกอะไร6ใบ Not today Not didn't hurt was a person but you're still angry ยังไม่ใช่เวลานี้ตอนนี้หรือว่าปัจจุบันนี้ที่เขาจะทำบางสิ่งบางอย่างหรือว่า ในสิ่งที่คุณต้องการหรือว่าการให้สถานะได้นะคะ ยังไม่มี not dealing นะคะ ยังไม่มีการที่แบบ การดีลอะนะภาษาไทยเรียกว่าอะไรอะยังไม่มีการดีลยังไม่มีการสื่อสารยังไม่ใช่อันใกล้ๆเนี่ยยังไม่ใช่นะคะ แม้ว่าจะยังรู้สึกว่าเจ็บจังเลยกับเขานะ มันเหมือนยังไม่ถึงเวลานะอ่ะเอาง่ายๆนะคะ Love call ก็ไม่แน่ใจว่าทั้งคู่หรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่มีพลังงานที่แบบว่า รอการติดต่อกลับมานะ ซึ่งแน่นอนเขาบอกว่า someone express love a message of love จะมีการติดต่อสื่อสารกลับมานะคะ thinking of you and letting you know จะมีการติดต่อสื่อสารกลับมาฝั่งเขา ไม่โทรมาก็ไลน์มาอะไรก็ได้ที่เป็นการติดต่อฝั่งเขากลับมานะคะ เพื่อที่จะแสดงบางสิ่งบางอย่างหรือว่า พูดในสิ่งที่เขาคิดหรือว่า plan ที่เขาแบบเคยตั้งไว้ อยากให้คุณรับรู้เห็นไหม เขาจะบอกเลยว่าคิดถึงคิดตลอดเวลาอะไรคือ มันจะเป็นในเชิง positive ซึ่งคุณเองอาจจะไม่คาดคิด คุณเองอาจจะคิดว่า เออเขาไม่อะไรเขา move on แล้วฉันต้อง move on หรือว่าแบบเขาไม่อันเนี้ยเออคุณคิดไปเรื่อยอะไรประมาณนี้นะ ตอนที่คุณคิดไปเรื่อย คือตอนที่เขาจะติดต่อกลับมานะ ตรงไม่ตรงกับใครเราไม่รู้นะคะ butterfly นะ เออใช่ ซึ่งเขาเนี่ยอยากจะแก้ไข อยากจะทำให้มันดี อยากจะแบบว่า อยาก step ไปอีก step หนึ่งแล้ว ก็คือเอาง่ายๆ เขาจะมีการ plan อีกครั้งในเรื่องของฮันนีมูนนะคะ การติดต่อสื่อสารเพื่อที่จะเดินทางมาหาเราก็เป็นไปได้นะคะ เพราะตามหน้าไพ่นะ เพื่อที่จะขยับขยายความสัมพันธ์นะ เขาอยากให้แบบว่าเขาอยากได้เขาเรียกว่าอะไรอะ healing the inner child ก็คือการที่แบบว่าได้คุยกับคุณได้รักกับคุณได้ชอบกับคุณนี่มันเป็นรู้สึกของพลังงานของคนที่ยังมีความเป็นเด็กอยู่ในตัว คุยแล้วไม่เบื่อ แต่เบื่อสถานการณ์เฉยๆ ที่มันเป็นแบบนี้อยู่นะ ซึ่งเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เติบโตไปด้วยกัน growth นะคะ growth ก็คือการเติบโตการขยับขยายความสัมพันธ์ทางความรู้สึกแล้วก็ได้เจอกันจริงๆอะนะคะ Focus on self, self worth, time to heal, shadow work, self appreciation นะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้ถ้าหากคนรู้สึกว่ามาฟังแล้วรู้สึก เอ้ย มันรู้สึกดีนะ มันมีโอกาสหรือว่าค่อนข้างตรง ตอนนี้นะคะ ให้โฟกัสที่ตัวเรา เนาะ ให้โฟกัสที่ตัวเรา และทุกสิ่งอย่างมันจะโฟกัสที่เราเช่นกันนะคะ ถ้าคุณโฟกัสตัวเอง เขาก็จะโฟกัสคุณ Abundance นะคะ keep positive mindset นะคะ ก็คือคิดบวกเข้าไว้ มี mindset ที่ดี มีกรอบความคิดที่ดีนะคะ อะไรที่คิดลบกับเขาก็ไม่ต้องไปคิดลบกับเขา เพราะว่ามันมีโอกาสที่คุณจะคิดลบกับตัวเอง เนาะ นั่นแหละ อ่ะ ใบสุดท้าย The Grim Reaper ตอนนี้ถ้าคุณรู้สึกว่ามันจะจบนะนี่ใช่ให้มันจบในความรู้สึกที่มันแย่ๆ แล้วดึงความรู้สึกที่ดีคิดบวกคิดบวกกับตัวเองให้มากๆนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไปคิดว่ามันต้องจบแล้วแหละนั่นนี่ทั้งที่มันไม่ได้มีปัญหากันนะคะ เราก็แค่ปล่อยผ่าน แล้วก็จบวงจรที่รู้สึกแย่ไป แล้วทำให้มันดีขึ้นทางความรู้สึกตัวเองนะคะ transform ตัวเองก็คือ transform ชีวิตเรานั่นแหละเนาะอยู่กับตัวเองโฟกัสตัวเอง อันนี้คือตามหน้าไพ่นะ จะบอกว่าทำไมสอนคนอันนั้นนี้ค่ะถ้ารับฟังนะคะ ก็ขอบคุณมากเนาะแต่ถ้ามีแบบว่าไม่น่ารักอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าก็จะลบคอมเมนต์ที่มันแบบ negative นะคะ เพราะว่าช่องนี้อยากให้มันเป็นช่องที่ positive แล้วก็ positive แบบ plus plus ไม่ใช่ plus plus นะคะ แบบ positive แบบบวก เชิงบวกใช่ไหมคะ แล้วก็ plus ก็คือการกระทำแบบบวกนะคะ ที่แบบต่อยอดในเชิงที่แบบว่าบวกนะคะ คิดบวกไม่พอแต่เราต้องทำบวกด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยในวันนี้นะคะ ตรงไม่ตรงยังไงสามารถคอมเมนต์นะคะ ให้กำลังใจคนอื่นให้กำลังใจตนเอง แล้วก็ให้กำลังใจช่องนี้ด้วย ถ้าหากเจอว่ามีโฆษณานะคะ ไม่ข้ามโฆษณาก็ถือว่าเป็นค่าครูต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ เพราะว่าท่านที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในสมาชิก หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งในช่องนี้ติดตาม Subscribe นะคะ เป็น supporter ที่ดีมากๆ ที่ดีดีดีมากๆนะคะ สามารถ add เฟซได้ หรือว่ามาคุยแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะคะ ไม่ได้ห่วงอะไร แต่ว่าก็เป็นเพื่อนเพื่อนกันได้ปกติใน Facebook ว่า Instagram นะคะ โอเค ก็จบแล้ว เดี๋ยวไม่พูดมากแล้วนะคะ ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย